เอ๊ะทำไมเจ้านโมร้องโยเย ก่อนออกจากบ้านทุกเช้านะ เพราะแม่ยังไม่ได้คลิกใช่ไหมครับ ยินดีต้อนรับคุณแม่และน้องนโมค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรามีข้อตกลงแลกรับร่วมกันว่า ผู้ปกครองและเด็กๆ ต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์มาที่ศูนย์นะคะ ทุกเช้าและหลังเลิกเรียน คุณครูจะรอรับส่งที่จุดนี้ค่ะ นโมก็อยากมีรูปติดแบบนี้หรอครับ ถ้าเด็กๆสวมหมวกครบทุกครั้ง ก็จะได้ขึ้นบอร์ดนี้ค่ะ เป็นการช่วยเสริมแรงให้เด็กๆ และผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่เดินทาง การชื่นชมยินดีในสิ่งที่เด็กๆให้ความร่วมมือทำให้เขาเกิดความภูมิใจและอยากจะทำตามค่ะ มีจุดเก็บหมวกกันน็อกด้วยเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากจุดเก็บหมวกกันน็อก เรายังปรับสภาพแวดล้อมภายในศูนย์ ให้เป็นระเบียบและปลอดภัย ป้องกันความเสี่ยงในการเดินทางที่อาจเกิดขึ้น เด็กๆยังได้ใช้เป็นพื้นที่เรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติจริงอีกด้วยค่ะ เด็กเล็กๆอย่างนโม ก็สามารถเรียนรู้วินัยจราจรได้แล้วเหรอคะ เด็กเล็กในวัย สามถึงห้า ขวบ อย่างนโมเก่งกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ พวกเขาเรียนรู้ได้ดี ผ่านการเล่น หรือทำกิจกรรมที่รู้สึกสนุก มีความสุข และเกิดความภูมิใจในตัวเอง ที่สามารถทำได้สำเร็จ บ้านและโรงเรียนถือเป็นก้าวแรกที่จะช่วยสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนให้กับพวกเขา ดังนั้นกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะ เราช่วยกันสร้างกิจวัตรประจำวัน ให้เขาค่อยๆซึมซับวินัยจราจรกันนะคะ คุณแม่เองก็มีส่วนสำคัญในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องนโมด้วยนะคะ ไม่ร้องครับ แม่คลิกแล้วครับ พร้อมออกเดินทางแล้วนะ